bay tại gì đây. Đi bườn Màn đấy. Xong Đến khuôn. Vào đây. Sổng con. Đây là mà chò con là con nào nè. เดเม่นซองโตไกอีกตัวหนึ่งทักทายสบายดีตอนแรกๆนะวันนี้เขากับเดินทางเข้าป่ามอดขเครื่องทางกับพู้ีพ่พอครับในพานกล้องเพิ่นเพิ่นได้มูได้โอ้นมูุม๋ง,งกว่าที่ชอบจังองซ่ สองอกมันมาฮอดพักเนาะซอกไปเนาะสองซอ,อกถึงแห,งหววบบ,บ,บบําถึงแห,งหววะยิ่งเ <มา S 1> อา <c oughs> สองตัวได้ตัวนึงหมูสองตัวพูยิ่งสองตได้ตัวนึงตัวนึงมันมันมีเลือเลยปะมันอยู่มันกินมันต้นบ่มาลายนี่แหะมันอยู่นืัก เอาไหมแบ่งไงครับไหมแบ่งครับแบ่งให้กินนี่ก่อนยันหมูแฮ่อไม่ได้ไม่ได้หมดน้ำฟินห้อยไปไปบ้าไก่ดอกหมูนะมาแล้วจานประมาณตอนสำถ่ายเนาะ พอเลยนะพอได้เลยได้อใจทเอนาดนี่เอาขนาดโดนตัวโยโใส่บาททามยาขู่ไปปงก่อนเห้นประบาดบอคือฉันไม่ได้ชมตัวเออมันมันคินต้นดิไม่กินต้นนะไปน้ำมูขคาดเหลดิคือเฮลเราคาดไปเราไปเราพตะไมเนี่ย หลายมนมูแตนนี่เนาะมาไลเกบ็บเก็บมาบได้เพิ่นทีน่เิเอาเชือนนฮนออันโดไว้เนโถดดโโันโหากินม่ทำตลอด่หมูว่าเอาอยาเอาไปใส่แถวผู้มันบมีมูปะด้บอ่าหอโอ้ยอย่ามาตับมันจะจะจะกินนำมันยำดีนะกระไายับแนวอื่นใครหรอว่ อไปซองข้นครับประวออัติได้ไปจองค้นกับมันเลยนะมันอะไเด้นี่ยพอแล้วออลพอแล้วกินได้พ่ออะไรไปนี่ยิ่งเอาอีกไปนี่กันตาตะกาวเสียเอาผูน้ำทา่าล็เสียกูดได้ ใส่งวะขอบใจขอบใจคือแม่งได้สองตัวหมูดูแถวนีน้องมูม,มามามาไล่บ่มาไล่เลยมาไล่ในไหนไล่ตัวชูมาเอ่ะบัดวกากบเดินทางต่อนนะ ได้มาหอดีพักนะเอาสิมาพักจู่นี้เหมือนนี่โอ้นกเป่าเรากก๊บมาให้บินออกไปหมดเปลยโอ้มีนกเป่าเขาเซ่ยก็มาให้กบนี่บินปุ๊บปุ๊บเละนอนในทานยิงนกเป่าตั้งเสา มันเขามากินมางให้มางให้ยังมัดเลยนะแต่นุกเป่าเขามบาหวาดกับท่านมาอยู่มบาวาดวาสิมา กันไฟไปพื้นดอนใหญ่ๆในช่วงนี้อากาศมันหนาวเสียงรถบาวาดไปเลยนะ แม่กับมืออานะรถจะตายป็นางเห็นตายกราบขึนไปชื้ออุ๊กันตลบมากแล้วบาดทกไวยามากแล้วบ่ว่าเห็นนกอไม่ี่จะตายอยู่เห็นลงโอยเห็นหมดในพันกองเห็นบมากบ่ตายอยู่เส้นมันเขานะ นอ,นนอยู่นี่บ่อบ,บางนะเ,ออเขาคิดมาให้มาได้ออมากมาได้เนื้อป่าสามโตวงได้ในน้อป่าวสามโตเขานะออบินออกจะลายตต่แรกน,น,นะฮะเนกเป่าวแต่แรนอื่นคนอยู่มันเท่าเนาะคนอยู่กับเขาพอดีนอนยิ่งอยู่นี่เลยมาหอดกับจีนังเข้มก่อนซี่คำคำเลยตอนนี้ไม่แต่้าจังหน่อยจังคำจังหน่อยจังไปกาดเลยนะ จะไปห้าหลักคำกับมันกระเทือนไปแบน,น,นี้นะไปจะนอกับมืดละกีน้ำเค็มก่อนหิ้มเขา่ามาเป็นชลลอยู่ได้นื้อใหญ่ไม,ม่บอกเอมาชุดนั้นเด็กนอนอยู่ตากแดงนีก็มาไ,ได้ไหละ่ะตบไปได้ละ่ะแด้หลดเนาะเมืม่อน,นี้ก็ค่อยค่อยมาน,นเลยได้ดีละ Bà đẹp mũ bà rồi Ồ Bố lê, bà bỏ ra Hê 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 Hơ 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 Cô đi chơi Cô nhìn nghe Cô Cô mẹ đọc thử mặt Cô จันกองได้อันเล่ในมูตัวหนึ่งเต็มกระตาโหลดแล้วบอกให้เอาอ่ะมาพอาาดิกินกับพอ่อในบ้านหานงูลแร่มามือแรกกะออกมาแถวคนกะ่ะในทดหมูมาปีงกินคักได้ทุกคนด้คักกันเลยนั่งมัน,มนดีเลยเสียดายใ,ในผัดกองเฮอร์มหมานหนอในผัดกองเนะาะเฮาไปแรงเฮอได้เด้อไปรแรงเด้อหย,ยำนั่งมัน ยุบเอาเองนะชาวองเขาลายกับเกรงใจเอาพอได้กิน <laughs> นั่งเข้มใหมใหม่แล้วเนี่ยไป le, ไปเลยงจ้าเอาค่อยเอารถพอจะได้ฟั่นาะฮะมาเราไลลมันสูงนะโม <laughs> มีเกลือไปน,นัว เขาหนี่ป้าเล่แดดหลืองม,มาห่อนกับโศกดีได้กินหมูปาลาเราได้หมานเนาะหนูผัดทองเนาะส่วนนี้เราหมานม,มาเราไหลแล้มันมูน่ะสู่มาเราขับไปยิงเอา ยาเมนยาหมูันผ่านกล่องว้ามาผัดพอพอดีกลางทาง<ม>เลยมันมาเมื่อคืนนี่แหละมันมาเลยบอจะเขาโทู่ห่าเออเขาโท่หาไปนํ่ม,มูอันถึงแหวอ่ะอันมูเสือกแหวขาดเอออันนั้นบอเห็นอีตานะเอาเชือกตาลดเมือนะตะเบิดตตะป้อยอืมวานปอยนะเขาเห็นเต็มกระตาลดเราได้ โอย้ยหายมีข้าวเนาะกวดเอาหุงข้าวอีบอกะงมมาเข็มนางเข็มขม,มาสองคนเหาเยอะมานได้มานสองคนนะได้ได้มานนี่ยมานานางเข็มมานโมอะไรบัวมานทำได้เออไอเขาเฮือสองคนเนาะตัวหนึ่งอื่น ไ,ไปคคมากระแตตบตบอยู่เนาะมะว่างแล้วตบกะตบละลาแลวโชคนิมันลม้มเอาไปหา,า,านี่หนันนกนสลายเม่นเนาะ men ហូ men men ជីលំនទីព្រោះអ นั่งอยู่นี่นะบ่นอนตี๋หมูกินตอนค่ำจะนอยจังไปห้าการดนะมันนี่ไปเลาะโกมึงให้ย่างนันน่ะนะเป็นหมาอยู่แต่กะว่าโอยกินข้าวเย็นนะก็ได้สบ่อนนอนฮาลกับปูไหวก่อนนอยกินตี๋หมูแล้วแหละไปการ์ดมันนี่บ่หวา ปด,ดโอ้ยกลางนี้อ่อะใเนี่ยไปใช้บางลมพ่อเจ้าเนี่ยกลางวันนี้ลมพัดไพ่ยิเจอเต็นท์นอนก็ไม่ได้ไปเลย <c oughs> เอา้าเอ้าตอนนี้ก็เริ่มขำเลยเบวบาดกับกลางบอนอยู่บนนอนเพิ่นกลางเต็นเอาเอาเปมาเมื่อนี้ขำเลยนะตาจอบเบบิงางมากินบางให้อยู่นี่ อีมูนี่กอ่ะทันซุกอยู่ซุกเลยนะปีสีมูกะอ่ะกินข่าวนะหมเกียงยีพูดอะเลยมามื่อแรกกับมันมันมูป่าโลดมันมูป่าโลดโชคดีเลยเมนมานัในผัดกลองอย่างแห่งมันเลยได้เลย ดีเป็ดปเผ็ดเว้ยเผ็ดกุ่นไหวอ,อ๋อเนาะมาเท่าทุกคนอีกข้แรงกับขีหนูป่าโม่เนี่ยจอกป้ายมูเนี่เบินว่ากว่าส่า ประมาณสองเจาะหมูอนกัมนี่เนาะหน่อยหรือเนาะหนังนะฮะจะพบมันอยู่เชียวให้เขาเหรอชวนเขามาตดเขาออกมาแต่ฮั่น ม่นชนต้นกระตแกแอรในแม่นเ่เออฮันโอ,อ,อ้จากกล้องแม่นเมืองับาหอมพู้เขาไม่หอมตามาม,มเห็นนะใช่ไหมพี่มันลิพีะลบาตอ,อพี่อะมเอีกนะมันลี่ะมีเพอืมหัวจักแหลกห่างเราไปเพีย

เป็นน้ำเป็นน้ำม,ม้วนเป็นแถวแต่ว่าได้จะไม่เดี๋ยวจะไม่มาละพอ่อตอนนี้ก็กินข้าวแล้วนะผักพรอจังน,น้อยก่อนทามมันคำคำจังไปหากาดมันนี่แต่ว่าล่มแหง้ง้ะมันนี่เหลมมือมืดละ เส้เขียดมัางนาของอีกตอนนี้ก็พักกันออกห้าก,ากันกะ่อนนะไปเจ้าบึงกงมงให้เพื่อเห็นพอเห็นเขากินเห็นมากินอยู่ได้มังไห้ก่ะก็มายามเบึงแหวมูนะ ในป่าเนี่ยกไก่มันห้กรตายบดนเขียวมูกเมูกไก่ปานะไปต่อะมานียมายาบังเหี่ยวมูกเห็นไก่ปานอนถึงเหี่ยว อย่างก่อนละยังแข็งอยู่เลยไก่ตายซึ่งมันให้ก,กับตายตอนนี้ก็เดิกดเลยนะอ,ออกมานล่ก็ล่มแห้งขนาดตอนเดิกนี่ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบสี่ถมเลยรอลับเมื่อกับมาดีได้ไก่ตัวหนึ่งนะถึงเหวมู มานีอีกได้เบนนอีกเป็นยังไงานได้เนทางเลยไปได้กันดีดูีไปกู่ อยู่แล้วนะนันเลยนะทำตายอยู่เลยเป็ตนตัวหนึง่งล้วก็ไก่ตัวหนึ่งมันมานเลยชักเบาหวาก็จักไปทางใดไรผมเห็นเพิ่นแหนกันไป ยังโมด้าแต่มันมันไปบุได้เลยเหม็นพอดีว่ากระลักมายักยางหลาะเมื่อบอนมาปัดพอแค้มทางเลยยิงเลยก็อยู่เลยสองบาทสามบาทยิงเอากาได้มาฮอดบอลนะ ในเม่นตัวหนึ่งกับไก่ตัวหนึ่งมนันนี้ส่วนประวาดกันยังบวทันมาได้จะไปทางใดเด้กมาหาพักผ่อนก่อนบันนี้ว่าจะจอบบางแคมบอนเดี๋ยกับเห็นมันเขากินนะมาให้นี่มาฮอตบอนกับ ไฟหมอนบ่นเลยนะจุ๋ยไปก่อนตันเด็กจันหนาว ฝ่ายไวนะเดือดๆแล้วมันหมักหนาวยางนี้ว่าตอนนี้ก็น,นาวอยู่ <Okay. S 1> พักผ่อนก็น,นะบ่นเนี้มีแต่ถ้าเบิ่งบาวาดแบบสิมันเลยบ่กว่าได้ยินเสียงเพิ่นอยู่ได้เอาเลยไปหา,หาทางบาวาดกะามาละได้เม็ดโตใหญ่เป็นได้ง่ายก่นี้นะเม็นสับนี่จะได้อันอื จำนี้หลอบก่อนนะปอเปิดทางเนาะเม็นแปนนะปอทางมึกิงทื่นทางมคือเด็กทางหนูนี่อบ๊วยนั้นยังมีหมูหอยู่ขวาได้มีขวากแดดตัวหนึ่งนี่เลยน่ะมันนี้มานได้สองคนได้มาสองคนละม้าสองคนแล้วนะ้เด็กเหม็นซองโตไก่อีกตัวหนึ่งอันตัวบาบาดได้นั้นใหญ่เนาะ มันกินมะกะแตะวะอันมีแม่เจ้ายิงปักปักนะเออขอยยิงรายการข้าวหนึ่งก็ได้กินเสียงเจ้ายิงขอได้กินนะปอกปอกแล้วก็กระแม่นบ่จริงไม่ขอจริงหมูยำมะกะแตะอะไรปอกปอกหนึ่งมีมั่นใจบึ้งเลาะลงไปเลาะแงอันไว้เดี๋ไปการเบื้องด่านอันผ่านอยู่ด่านท่านไปคือแม่แม่อออว่าผ่านเลย ออมาจะเม้นเน่ยนี่ตับใช่หรืกะแล้วก็ตุ้งตุงอ่อนแดนะพัดแล้วลายก้นมันแล้วลายก้นมันแบบโห o v ูเออวันนี้มีมั่นใจน้ำเลิศเปเลิศเทสระเบนหาเททากันะมันอยู่มานี่หลอกบโหรไปเจอโครอยู่โกหยยักษ์มาตักเามาแล้วนะผักปอนวันนี้เน้มนซองโตยไก่ตัวหนึง เมื่อสาวพูแหละยังครัว